สวัสดีค่ะ ฉันครู Sopit Sopit channel นะคะ ในคลิปนี้จะมาชวนเพื่อนทำไวน์ลูกพลับค่ะไวน์ลูกพลับนะคะ เราใช้เนื้อลูกพลับเนี่ย 500 กรัม ตัดแต่งเสร็จนะคะ แล้วก็น้ำตาล 300 กรัม ยีสต์ 1 ช้อนชา พร้อมน้ำค่ะ 1 ลิตรนะคะ เราใช้พลับสุกนะเพื่อน นะคะ อันนี้เราซื้อมาตอนที่เขายังกรอบๆ ตอนนี้สุกแล้วเราจะมาทำไวน์นะคะ วิธีการก็ง่ายๆเลยค่ะ เราจะปอกเนื้อพลับก่อนนะคะ เพื่อนคะก่อนปอกเราต้องล้างลูกพลับให้สะอาดก่อนนะคะ แล้วจึงจะมาปอก เพราะปอกแล้วเนี่ยเราจะไม่ล้างน้ำนะคะ ใช้เลยนะคะ แบบนี้ค่ะเพื่อน ใช้ลูกงอมๆยิ่งดีนะเพื่อนนะ เพราะว่าเขา ถ้า ยังแข็งอยู่เนี่ย เนื้อสัมผัสจะไม่ดีนะคะ แล้วตัดเป็นชิ้นเล็กๆค่ะเพื่อน บางท่านอาจจะใช้ ยีเลยก็ได้ค่ะ นะคะ แต่นี้เราตัดชิ้นเล็กๆ เพราะว่าเวลากรองไม่มีเนื้อติดในน้ำนะคะ เดี๋ยวทำจนเสร็จแล้วไปต้มกันนะคะ เพื่อนคะพอน้ำเดือดแบบนี้เราใส่น้ำตาลเลยนะคะพอใส่น้ำตาลเสร็จเพื่อนต้องคนให้ละลายนะคะ พอละลายแล้วนะคะ เพื่อนใส่ หลังจากเพื่อนใส่ลูกพลับแล้วนะคะ จะเห็นว่า น้ำเริ่มเดือด เดือดแล้วลวกแบบนี้แล้วนะเราก็ปิดไฟเลยนะเพื่อนนะ ปิดไฟรอให้ลูกพลับเย็น นะคะ แล้วเราเติมยีสต์นะคะเพื่อน เพื่อนคะอุณหภูมิของลูกพลับของเรานะคะ เย็นลงแล้ว เราจะมาเติมยีสต์ค่ะเพื่อนปลุกยีสต์ให้เพื่อนดูค่ะ นะคะ จริงๆแล้วปลุกหรือไม่ปลุกเนี่ยจำเป็นนะคะ ถ้าสำหรับ เราทำเยอะๆนะคะ เพราะว่าถ้ายีสต์ตายเราใส่ไปก็เสียของทิ้งหมดเลยนะคะ ใช้ไม่ได้ ใช้ยีสต์เนี่ย1ช้อนชานะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ นะคะ เพื่อนคนทิ้งไว้ประมาณ 2-3 นาทีเนี่ยนะคะ ผ่านไปประมาณ 3 นาทีนะคะ ยีสต์ฟูแบบนี้นะคะ ถือว่ายีสต์แข็งแรงนะคะ ดูนะคะ ถือว่ายีสต์แข็งแรงนะเพื่อน แล้วก็ใส่หม้อเลยค่ะ ใส่หม้อคนให้ทั่วนะคะ ใส่โหลได้เลยนะคะ โหลนี้นะคะ เพื่อนต้องไปลวกมาก่อน และปล่อยให้เย็นนะคะ แล้วจึงจะนำมาใส่ได้นะเอาเนื้อของผลไม้ใส่ก่อนเลยค่ะ โหลนี้เขาใบโตนะเพื่อน จุได้2 ลิตรค่ะ ฉะนั้นแล้วเนื้อผลไม้500 กรัม กับน้ำ1 ลิตร จะพอดีกัน แล้วก็มีน้ำตาลมีอะไรเพิ่มเข้ามานะคะ นี่เลยค่ะเพื่อน นะคะ จะเหลือพื้นที่ไว้ให้ยีสต์ทำงาน นะคะ เวลาเพื่อนปิดนะคะ ไม่ต้องไปหมุนนะคะ ครอบไว้ไม่ให้แมลงเข้าพอค่ะ นะคะครอบแบบนี้พอ สิ่งที่ลืมไม่ได้นะคะ คือวันที่ที่เพื่อนเริ่มทำเพื่อนติดแต่วันที่ที่เริ่มทำก็ได้นะคะ ยังไม่ต้องใส่ชื่อผลไม้ เพราะชิ้นผลไม้ยังเห็นอยู่นะคะ อีกประมาณ 5 วันถึง 7 วันนะคะ เราจะมาดูกันว่า ผลออกมาจะเป็นสังเกตได้เลยว่าในขณะที่เราทำครั้งแรกเนี่ย เนื้อผลไม้ที่อยู่ก้นขวดนะคะ แต่พอยีสต์ทำงานเนี่ย เนื้อผลไม้จะลอยขึ้นนะคะ ผลไม้เกือบทุกชนิดนะคะเพื่อน พอยีสต์ทำงานนะคะเขาจะลอยขึ้น เดี๋ยวเราจะไปดูอีกรอบตอนที่เราจะมาน็อกนะเพื่อนนะ เพื่อนคะ อันนี้ไวน์ลูกพลับที่เราหมักไว้นะคะ เราหมัก26วันนี้31ก็5วันแล้วนะคะ เพื่อนดูนะคะ ว่ายีสต์เขาหยุดทำงานแล้ว นะคะ น้ำข้างล่างเนี่ย ยีสต์ส่วนที่ตายก็จะนอนก้นนะคะ แล้วส่วนผลไม้เนี่ย ก็จะลอยแบบนี้นะคะ เพราะว่า เขาเป็น sparkling ไวน์นะเพื่อน ถ้าเราไม่น็อกแบบนี้นะคะ น้ำจะใสแบบนี้นะเพื่อนนะ เขาไม่ได้สีเหลืองเหมือนกับเนื้อของพลับนะคะ จะได้น้ำใสๆนะคะ ตอนนี้เรายังไม่ได้น็อกค่ะ รสชาติเยี่ยมเลยเพื่อน อร่อยมากจริงๆค่ะเหมือนกับ กล้วยเล็บมือนางเลยค่ะเพื่อน รสชาติคล้ายๆกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะกรองแล้วน็อกนะคะเพื่อนนะ เราจะใช้ตะแกรงนี้กรองเลยนะเพื่อน นะคะ ขุ่นแบบนี้ก็ไม่เอานะ หอมมากค่ะเพื่อนหอมมาก น้ำใสแจ๋วเลยค่ะ นะคะ ใสเหมือนน้ำสาวข้าวค่ะเพื่อน นะคะ เดี๋ยวเราไปน็อกกันค่ะ เอานะคะ เราจะมาน็อกค่ะ เราจะมาน็อกแบบนี้เลยนะคะ มาตุ๋นแบบนี้เลยค่ะ อันนี้น้ำที่เราใช้น็อกเนี่ยเขาเดือดอยู่แล้วนะเพื่อนนะ เพื่อนต้องรีบดูนะ คนเพื่อกระจายความร้อนนะเพื่อน ให้ความร้อนเนี่ยมันโดนน้ำทั่วๆนะคะ ยีสต์จะได้ตายค่ะ นะคะ ไวน์ลูกพลับของเราไม่ต้องปรุงแต่งรสใหม่ เพราะว่าความหวานยังอยู่ นะคะ แอลกอฮอล์จะบางๆต่ำๆแต่รสชาติดีค่ะสำหรับคนที่ไม่ชอบแอลกอฮอล์แรงเห็นขอบหม้อนะคะ ขอบหม้อนี้เริ่มเป็นฟองๆออกมาแล้วค่ะ เริ่มเดือดแล้วนะคะ แล้วเราสัมผัสนี้นะคะ ร้อนแล้วค่ะ แค่นี้ใช้ได้เลยค่ะ ปิดไฟยกลงออกจากน้ำร้อนนะคะ เราจะนำมาใส่ หลังจากที่น็อกแล้วนะคะ อุณหภูมิลดลงแล้ว เราก็นำมาใส่โหล นะคะ เพื่อที่จะหมักต่อเพื่อให้เขาตกตะกอนน้ำใสๆนะคะ อีกประมาณ 3 วันถึง 5 วัน สิ่งที่ลืมไม่ได้นะคะเพื่อน คือชื่อผลไม้ค่ะ นะคะ ชื่อผลไม้พร้อมวันที่ที่หมักต่อนะคะ พอเราได้แบบนี้แล้วสามารถปิดฝาล็อกได้เลยนะคะ เพราะว่าการหมักต่อเนี่ยยีสต์ไม่ทำงานไม่มียีสต์ทำงานแล้วนะคะ เราก็จะปล่อยให้เขาตกตะกอน เดี๋ยวมาดูกันนะคะ อีก 3 วันค่ะ ไวน์ลูกพลับที่เราได้น็อกแล้วก็หมักต่อไว้ 3 วันนะคะ น้ำนะคะ เขาจะใสขาวแบบนี้นะเพื่อนนะ ก้นขวดสีเหลืองนะคะ พอตกตะกอนเนี่ยนะคะ เขาจะตกเป็นสีเหลืองข้างล่างนะคะ แต่น้ำที่ได้ข้างบนเนี่ยจะเป็นสีขาว นะคะ ใสขาวๆแบบนี้เลยค่ะเพื่อน นะคะ จะใส่แก้วให้ดูค่ะ เขาจะสีออกขาวกว่าน้ำของมะดัน นะคะ น้ำมะดันเขาจะออกสีน้ำตาลน้ำตาล แต่นี่เขาจะน้ำขาวๆเหมือนน้ำฝรั่ง ขอชิมนิดนึงบอกเพื่อนว่าเป็นอย่างไรนะคะ ชิมไม่เยอะนะ หวานกับเพื่อน นะคะ หวานหอมแอลกอฮอล์ไม่มีรสเปรี้ยวนะคะ เพราะว่าพลับไม่เปรี้ยวค่ะ แต่มีฝาด เล็กน้อยค่ะ อร่อยค่ะเพื่อน เพราะผลไม้ที่เคยบอกเพื่อนๆไว้ว่าถ้ามีรสฝาดนะคะทำไวน์แล้วจะอร่อยค่ะ นะคะ อร่อยมาก เวลาเพื่อนทานนะ อมไว้นิดนึงนะคะ ค่อยกลืนเนี่ย แน่นอนเลยค่ะ อร่อย เพื่อนชมคลิปนี้แล้วถ้าเป็นประโยชน์ กดไลค์กำลังใจด้วยนะคะ กดแชร์พร้อมกดติดตาม เพื่อที่จะได้พบกับไวน์ผลไม้ชนิดอื่นๆของเราอีกค่ะ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ